สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมนายเมาติจะพาทุกคนไปรู้จักเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าโรคความดันโลหิตคืออะไร แต่มันเป็นโรคที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับ ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นก็เป็นได้ครับ ความดันโลหิตเป็นค่าความดันของกระแสเลือดที่ส่งแรงกระทบกับผนังหลอดเลือดแดง โดยเกิดจากกระบวนการสูบฉีดเลือดของหัวใจ สามารถวัดค่าความดันโลหิตได้สองค่า คือ ความดันช่วงบนจากการบีบตัวของหัวใจ ค่าความดันช่วงล่างจากการคลายตัวของหัวใจ ซึ่งความผิดปกติที่เกิดขึ้นจากค่าความดันโลหิต คือความดันโลหิตสูง และความดันโลหิตต่ำ โดยเราสามารถตรวจหาอาการดังกล่าวได้ด้วยการวัดค่าความดัน แต่โรคความดันโลหิตมีความดันโลหิตสูง และความดันโลหิตต่ำ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องความดันโลหิตสูงกันครับ แล้วทุกคนสงสัยไหมว่าโรคความดันโลหิตสูงนั้นเกิดจากสาเหตุอะไร พันธุกรรม ผู้ที่มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป ทานหวาน มัน เค็ม ภาวะอ้วน ไม่ออกกำลังกาย ความเครียดเรื้อรัง สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ เอาล่ะ ใครสงสัยว่าตัวเองอยากเช็คความดันยังไง ไปพบคุณหมอกันครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปวัดค่าตัวเลข ผมขออธิบายอาการของโรคความดันโลหิตสูงก่อนนะครับทุกคน อาการของโรคความดันโลหิตสูงจะมีดังนี้เลยครับ ปวดมึนท้ายทอย ตึงที่ต้นคอ เวียนศีรษะ ปวดศีรษะตุบๆ อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ใจสั่น นอนไม่หลับ มือเท้าชา ตาพร่ามัว อัมพาต หรือเสียชีวิต นี่คืออาการของโรคความดันโลหิตสูงนั่นเอง เอาล่ะทุกคน เรื่องวัดค่าตัวเลขความดันโลหิต ผมขอส่งต่อให้คุณหมอนะครับ ใครอยากรู้ว่าความดันโลหิตปกติไหม สามารถไปวัดได้ที่โรงพยาบาลหรือสถานีอนามัยได้เลยนะครับ วัดออกมาแล้วเราสามารถเปิดเว็บไซต์โรงพยาบาลศิครินทร์หรือเว็บไซต์ออนไลน์เพื่อทราบค่าความดันโลหิต แล้วนำของเราไปเช็คดูว่าของเราอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติไหมนั่นเองครับ หลายคนอาจจะถามว่าทำไมค่าความดันโลหิตผมขึ้นลงไม่เท่ากันสักครั้ง การวัดค่าความดันโลหิตมีหลายปัจจัยนะครับ เช่น อารมณ์ อายุ เพศ พันธุกรรม ภาวะน้ำหนัก โรคอ้วน และการรับประทานอาหารเค็มจัดครับผม แต่ว่าถ้าวัดแล้วตามเกณฑ์ที่บอกถือว่าความดันปกติครับ เมื่อรู้ถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมว่าพวกเรามาทราบความดันโลหิตสูงเสี่ยงเป็นโรคแทรกซ้อนกันบ้างดีกว่านะครับทุกคน สาเหตุเกิดขึ้นเองตามวัย หรือมีโรคบางอย่างทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น เช่น โรคไต โรคเนื้องอกบางชนิด เกิดจากพฤติกรรม เช่น โรคอ้วน น้ำหนักเกิน ความเครียด การรับประทานอาหาร อาหารเค็ม สูบบุหรี่ ดื่มเหล้า และไม่ได้ออกกำลังกาย ทำให้จอประสาทตาเสื่อมและตาบอดสีได้ ทำให้เส้นโลหิตในสมองตีบหรือแตกได้ ส่งผลให้เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาต ทำให้เกิดหลอดเลือดหัวใจตีบ หัวใจโต เกิดอาการเจ็บหน้าอกและกล้ามเนื้อหัวใจตาย ทำให้ไตเสื่อม เสี่ยงต่อโรคไต ทุกคนฟังแล้วเห็นผลกระทบของโรคความดันโลหิตกันหรือยังครับ ถ้ารู้แล้วผมเองอยากให้ทุกคนใส่ใจกับสุขภาพนะครับ เพราะงั้นเราจะเลี่ยงการไม่เป็นโรคความดันโลหิตได้ยังไงไปดูกันครับ การป้องกันไม่ให้เป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับ หนึ่ง หลีกเลี่ยงอาหารเค็มทุกชนิด สอง เน้นทานผักผลไม้ที่ให้สารโพแทสเซียม เช่น ฟักทอง บรอกโคลี ผักโขม มะเขือเทศ มะละกอ กล้วย มะม่วง ฝรั่ง เป็นต้น สาม ควรดื่มนมและผลิตภัณฑ์ไขมันต่ำที่ให้แคลเซียมธัญพืชและถั่วเปลือกแข็งให้แมกนีเซียม และเส้นใยอาหาร เช่น ถั่วแดง เต้าหู้ งา เป็นต้น สี่ ควบคุมน้ำหนักตัวเส้นรอบเอว ไม่ควรเกินส่วนสูงของตัวเอง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ อย่างน้อย สามถึงสี่ วันต่อสัปดาห์ วันละ สามสิบถึงหกสิบ นาที ห้า งดหรือลดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่ หก ผู้ที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคความดันโลหิตสูง ควรตรวจวัดความดันโลหิตอย่างน้อยทุกๆสองปี หากอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปตรวจทุกๆหนึ่งปี เจ็ด ผู้ที่มีความดันโลหิตระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบทับแปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้าทับแปดสิบเก้า มอมอปรอท จัดเป็นกลุ่มเสี่ยงควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อลดโอกาสเกิดโรคความดันโลหิตสูง เอาละครับทุกคน หมอได้อธิบายทุกอย่างไปแล้ว ได้ฟังกันอย่างนี้คงทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่าโรคความดันโลหิตมันเป็นโรคที่อยู่ใกล้เรามากๆเลยนะครับ หมออยากให้ทุกคนป้องกันและปลอดภัยจากโรคความดันโลหิตสูงนะครับ น้องๆหนูๆและทุกคนได้ดูแล้ว ผมเองก็อยากให้ทุกคนป้องกันตัวเองด้วยนะครับ โรคความดันโลหิตสูงเป็นได้ง่ายแต่หายยากมากเลยนะครับ หมั่นออกกำลังกายและควบคุมอาหาร พักผ่อนให้เพียงพอ ตรวจสุขภาพประจำปีกันด้วยนะครับ วันนี้นายเมาติขอตัวไปออกกำลังกายเพื่อป้องกันโรคความดันโลหิตสูงก่อนนะครับ